แม่หนูหรือยังแม่
หนวดเบอร์แอร์
เข้ามาช่วยกันประเคน
มาช่วยกันประเคน จานมาฟองมาประเคน
ช่วยกัน
ช่วยประเคนกันนะ อะไรมาที่ไหนประเคน
ยก
ช่วยประเคน
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ยก
น้ำด้วยน้ำ
อยากจะเล่าเรื่องในอดีตเกี่ยวกับแม่และครอบครัวเล็กๆน้อยๆเล่าสู่กันฟัง ก่อนอื่นขอกราบเท้าแม่ด้วยความเคารพรัก
เกษตรปี ทวีทา เกียรติ เกียรติ แค่ท่าน ความใจ ได้โดน ทั้ง ของใจ ดวงเทพทุกนิสิบาสถิต น้อง
เอาไหม
แม่ดีใจมากแล้ววันนี้ญาติพี่น้องแม่มา
เดี๋ยวขอเชิญไปตัดเค้กนะคะ Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เดี๋ยวยืนด้านหลังเนี่ย
อันนี้ได้เก้า
ตัดสองอันเลยยาย
อันนี้อันนะคะ ตัดเอาไปเลยตรงไหนก็ได้ นะ
ตัดครึ่งนึงนะ
ตัด ไหนก็ได้ ตัดไปเลย
ถ่าย06อ่ะ
ไม่ถนัดมือซ้ายเหรอถนัดมือซ้าย
เวลาถ่ายแล้วจะเอาไป06